นี่เท่าไหร่ ไม่ใช่นั่นน่ะ กับปลายกับกะเพราเลย
มา
ครับ
มันที่เราพี่ประเภทเริ่มก้าวเล่าเลย มันไปข้อของมันมันกินแข็ง เริ่มก้าวเล่าแล้ว
โอ้หมอนี่ครับ
นัวได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขมที่นี่มัน ความนัวอะไรยัง
เป็นแสเป็นสาว หาเจอสำนีบ่เฮา แห่งคิดแห่งเศร้า
บนนัว <laughs>
ความนัวบ่ครับ
อ่าอีกไหม
อีกนิดนึงครับ
เออ
ว่าบ่ฮู้ ว่าเพิ่นนั้นมี แอบมาคลอเคลีย กับเรา ตัวนี้คืออย่างครับ ตัวนี้อย่างครับน้ำปลา
ปลา
อ๋อ ผัวเพิ่นพาเป็น ก็เลยผิดฮีตผิดคอง บ่กล้าสิฮ้อง
สอสอนั่นไป เอาเอาชิมความหน่อยนะ
สวัสดีครับอาจารย์ โอ้นี่พี่ร่อง
อุ้ยป๋าสวัสดีครับให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวย
โอ้ยจักว่าจังไหนเด้อ
เอาร้อยปี
ไปหอดพอเด้อขอหน่อยเด้อไปหอดพอเด้อเด้อ จังไดก็ให้เด็กเพื่อนเนี่ยว่า
ตาล่องสวัสดีค่ะตาล่อง
เดี๋ยวผมผมมันบ่ได้แจ้งเรื่องนี่
บ่ทันอะไร
เอาจะนัว
ว่าอยู่
นัวนัวเอายังพ่อยัง
ได้หรือไม่
ทำไหนอันที่ที่ต้มต้มหยังต้มหนูบ่
ต้มต้มหนูต้มเนื้อส่วนหนู ความความนัวได้หรอบ่
นวดได้แล้ว
ยังขมเนาะ บ่ได้แกงได้บัด บัดนี้ หักเจ็ดสามยอดเนี่ย
คงถูกประจาน
เจ็ดสามที่ยอดเนี่ยบัดนี้สิบ่แกงบัดนี้
เป็นแสเป็นสาว หาเจอสำนีบ่เฮา แห่งคิดแห่งเศร้า
เครื่องปรุงอันเครื่องปรุงมีพิเศษอีหยังเนี่ยเครื่องปรุง พิเศษอีหยังเนี่ยตัวพิเศษนะเนาะ
น้ำปลาแดกแล้ว
น้ำปลาแดกตรงนี้ น้ำปลาแดก
ปลาแดกพริกสามกรัม
เออ
ไปลองว่า
พริกกับน้ำปลาแดกนี่เป็นหลัก
กูย่านมันตายทำเนี่ย
พริกพริกสดพริกแห้งๆแล้วแล้วก็แล้วแต่ โอ้
น้ำปลา
กะเพรานี่ก็ใส่เสริมได้ยังได้ โอ้
นี่จะต้องไปทายน้ำเพิ่นผุนนี่
เออก็ เอาขั้นตอนนำตัวเนาะ
ฟ้านี่เลยจ้าง
มันขึ้นอยู่น้ำตาลแกงหากินนี่เหมือนสิแกงจักเทื่อ
ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ให้
ชิมน้ำก่อนว่าบ่ชิมน้ำนัวก่อนเอาชิมก่อน
เป็น
ว่ามันนัวยัง
ขั้นตอนสุดท้ายในการที่ปรุง
เออ ถ้านัวแล้วสิแจ้งมานี่
เอ่อ
สูตรผักชีนินครับ
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ได้นะครับ
นั่นหรือเปล่าโอเคจุ่มเลยบันจุ่มเลย
หัวใจอยู่ผักชีนินครับน้ำปลาแดก
หัวใจก็นำประแดก
จะเบิ่งกันจังหวะคน
พริก
เออ
อ่ามันมีเทคนิคเนี่ยบ่แม่นว่าสิใส่ธรรมดาเนี่ย
ครับตอนนี้กำลัง เอาใบ ชีนินลงไป
บานนี้กะทิพริก
ไปค้น
กะทิพริกน้ำอีกเด้อขอขอน้ำยังไงนะ
อาจารย์
ฮะเดี๋ยวเขาจะน้ำได้อีกอยู่เขาไม่ได้
เข้มหมดเลย
บอกเขาจะเอาน้ำได้อีกอยู่เขาจะขมเนี่ย
มีน้ำมีน้ำอีกแล้วอ่ะ
ขอขอน้ำเปล่านะ
ผมฟิวให้มัน
โอเคป่ะ
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำ ขวดน้ำขวด ตอนนี้เอาผักชีนินลงไปขยี้อยู่ในหม้อครับตอนนี้
เอาเลย
แต่ว่าถ้ามันร้อนๆนี่
เออ
เติมน้ำไป เพื่อ
อีกไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จมมาน้ำมันมีอีก
เมื่อนั้นต้นน้ำเมื่อแดนเส้นเลยนะ
แมน อันนี้เอาข้าวมาลดอันนี้เอาข้าวแมนของมันน่ะ นะ บุญมาก
ครับตอนนี้กำลังเป็นขันทีมครับผม
ใจโตมัน นั่นเลย คนขมซ้ำ
บอทันขมอะไรครับ
น่าเห็นไหม
บอลขมอะไรครับเพิ่มอีกนิดนึงครับ บอลขมอะไร
สูตรนี้นั่นคือ
สวัสดีครับปอ
สวัสดีค่ะ
กินบ่เลี่ยนกินแล้วกินสูตรนี้บ่เลี่ยนกินนี้ก็บ่เลี่ยน
โอ้ครับโอ้มันจะบ่เลี่ยนนะครับ
หมายถึงว่ากินกินแล้วมันสิบ่เลี่ยนท้องเขาสิลง
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า กินมันสิบ่เลี่ยน ยัง ไหน
แล้วก็มีสุกผมมาแซ่บแล้ว
เอาครับ
ไหนเนี่ย ผมเอาออกแล้วเอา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 จารย์มาใส่แบบพยายามคนบ่ขมมาขม
เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ อ่า โอเคนะครับเนาะรสชาตินี่
ผมพ่อเราบอก
นี่ครับแต่ว่าขมเนี่ยบ่ทันขม
แต่บ่ขมแช่ไว้
เอาขมนิดนึงขมนิดนึง
อ่าขมขมบ่มีครับขมบ่ทันออก
ผมบอนพ่อบอนผมบอนพ่อเลย
เอาไป
ขมบ่ทันออก
รอบอีกรอบนึงมันอีกรอบนึงมัน
ครับ
แต่ผู้เสียม
เดี๋ยวต้มเป็ดสูตรสูตรสูตรราศีของจะไปต้มให้พี่ดุลแล้วก็ขาย ได้หรือเปล่า
อืมได้ได้ครับได้
นั่น
ผมผมอีกเพิ่มอีกงั้นมันได้ได้
มานี่ปีพ้องมานี่ ปีพ้องพ้อง